ยายหน่อยได้หยังกิน ดู ได้อะไรทาน เดี๋ยวพี่ใส่ประแจให้ก่อน แซ่บบ่ทุกคน อร่อยอร่อยค่ะครูอ้อย มาเด้อ มาเด้อ ครูอ้อยเจ้าได้กินหลักกิโลเท่าไหร่แล้ว พี่ยากหลายช่วงนี้ บ่ได้ไปหาผู้ใดเลย ป๊าด สุดยอด สุดยอด โอ้ย ครูอ้อย เดี๋ยวก็พัน เดี๋ยวก็ถึง 3,000 โอ้ย ดีใจแฮง ดีใจ ดีใจ พี่ยาก กินน้ำเลยจ้า ช่วงนี้พี่ยากเด้อครูอ้อย อาทิตย์ว่าหันพี่ก็ประชุมเมิดอาทิตย์ ประชุมเมิดอาทิตย์แล้วแล้ว เมื่อวานพี่ก็ไปเลี้ยงรุ่น โอ้ย ยากหลายครูอ้อย <laughs> บ่ได้ไปหาผู้ใดเลย <laughs> เลี้ยงรุ่นม่วนม่วน เมื่อวานนี่ไปเลี้ยงรุ่นอยู่ขอนแก่น สนุกมากเลย มาเด้อ มาเด้อ ปิ้งปลา สุดยอด โอ้ เดี๋ยวก็ถึง 3,000 เด้อครูอ้อย ปังๆ เด้อ สู้ๆ 26 กว่าๆ สุดยอดมากเลย สุดยอด สู้เด้อครูอ้อยเด้อ <laughs> โอ้ย พี่ดีใจนำ เดี๋ยวก็ผ่าน เดี๋ยวก็ผ่าน อีก 1,000 กว่า แต่ 3,000 กิโลนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ครูอ้อยเจ้าเชื่อบ่ ถ้าได้ 3,000 กิโลนี่ แป๊บเดียวก็ฮอดเด้ 1,100 นั่น สุดยอด โอ้ย อีกตั้ง 400 กว่า สุดยอด สุดยอด มาเด้อ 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 <laughs> ไปเลี้ยงรุ่นมื้อวานนี่ยากหลายครูอ้อย บ่ได้ไปหาผู้ใดพี่นะ เออ บ่ได้ไปหาไผเลย สุดสิแล้ว สุดสิฟื้นคืนชีพ เมื่อยหลาย <laughs> มานะทุกคน มาทานข้าวกับยายหน่อย วันนี้ยายหน่อยปิ้งปลาจ้ะ อร่อย อร่อยจ้า เอา คิดเบิ่งโลดครูอ้อย พี่ก็บ่ได้ขึ้นฮอดไลฟ์สด คิดเบิ่งเอาโลด พี่ก็บ่ได้ไปเบิ่งผู้ใด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ 2 ล้าน 2 เลิฟไลค์ 5 ล้านดวงตา โอ้ย 6 ล้านดวงตาขึ้นมาแล้ว ปังๆ เด้อครูอ้อย ขอบคุณเด้อ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจยายหน่อย ขอบคุณนะคะ พอปิ้งปลาได้นี่ เออ ปิ้งปลาอร่อย อร่อย มาเด้อ มาเด้อ เด้อ ว้าย กินไม่ไหม้ไหมนี่ กินไม่ไหม้ไหมนี่ เออ อร่อย อร่อยเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ <laughs> นั่งปิ้งปลาชิวๆ อยู่หลังบ้าน บ่ได้ไปหาหมู่ แต่ยายหนูพี่ก็บ่ได้หา แล้วก็สิว่า โอ้ย ยายหน่อยบ่ได้ไปหาข่อย <laughs> ยากเด้ครูอ้อย ช่วงนี้พี่ยาก <laughs> ภารกิจเร่งด่วน <laughs> ปกติเลี้ยงรุ่นก็สิประมาณมีนาเด้ครูอ้อย บัดนี้ปีนี้หมู่ก็เลยว่า เอา ปีมีนามันฮ้อนเนาะ บัดนี้ก็เลยว่า เอาจัดช่วงนี้ล่ะ ถามว่าเมื่อคืนก็หนาวหนาว ลมเด้อครูอ้อย ลมคัก ลมคัก ลมบักคักเลย นานๆเจอเพื่อนครั้งหนึ่งก็สนุกสนาน ก็ได้ลงคลิปเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ ยากคักเนาะ เข้าใจ แม่นอีหลี ครูอ้อยพี่ยากอีหลี หนาว ใช่ หนาว เมื่อคืนนี่ลม ลมครูอ้อย ลมคักลมแน่ เอา เมื่อคืนลมคักอีหลีเด้เพื่อนๆ ลมเนาะคัก ไปงานนำหมู่ก็ลม แต่เว้านัวหัวม่วนสนุกสนานกันไปม่วน โดนๆมาพ้อหมู่เทื่อนึงไปเลี้ยงรุ่นเมื่อวานนี่ล่ะ ขอบคุณนะคะ สามเลิฟไลค์ 15 ล้านดวงตา ไปพ้อหมู่ก็ม่วน บ่อีหลีเด้ครูอ้อย ช่วงนี้พี่ยาก เอา พี่อบรมวันพุธแม่นบ่ พุธ พฤหัส ศุกร์ เจ้าคิดเบิ่งโลด ตะลีตะล้านอยู่ เลยบ่ได้ไปหาผู้ใด <laughs> ขอบคุณนะคะครูอ้อยที่มาส่งกำลังใจพี่ รักและคิดถึงเสมอ น้องสาวคนสวยของพี่ <laughs> ครูอ้อย อันอีหยังเกาะ ผาแดงของน้อง พระนางไอของน้อง ผาแดงของห้อง ถังเงิน แล้วก็อีหยังเกาะ ท่านมหา มาหาบ่ ถามกับยายหน่อยอยู่ว่ายายหน่อยไปไส <laughs> สนุกมาก ม่วนหลาย <laughs> ยายหน่อยไปเลี้ยงรุ่น ยายหน่อยไปเลี้ยงรุ่นเนาะ เฒ่ามาก็ได้เลี้ยงรุ่นเด้อครูอ้อย ม่วนม่วน มาหาอยู่จ้า โอ้ย สุดยอด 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 <laughs> มาหาอยู่จ้า อันพี่ไปเลี้ยงรุ่นมันก็เมื่อยเนาะ เมื่อย บ่ได้ไปหาผู้ใดก็ยังว่าห่วย ไม่ บางคนก็บอกว่า เอ้า ยายหน่อยเจ้าผ่านแล้ว เจ้าก็บ่มาหาข่อย บ่แม่นจั่งซั้นเด้ จะบอกให้เด้อ ถ้าครูอ้อยผ่านแล้ว ยายเล็กผ่านแล้ว จะรู้ดีว่ามันเป็นยังไง <laughs> เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปถิ่มขยะ สาวคุ้ม สาวคุ้มไปแล้วเด้อจ้า เอ้ย ไปถิ่มขยะ สาวคุ้มไปแล้ว ไปแล้ว ทุกคนจะเล่าให้ฟังเด้อ ทุกคนอาจจะพูดว่า โอ้ย ยายหน่อย